คุณภาพจริงๆนะคะเชื่อว่าวันนี้หลายท่านที่นั่งฟังนะคะตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งถึงช่วงบ่ายเนี่ยนะคะไม่ลุกไปไหนเลยนะคะแล้วก็จดจ้องอย่างตั้งใจเพื่อที่จะ ดูว่าสิ่งที่นักวิจัยแต่ละท่านนะคะที่นวัตกรรมแต่ละท่านที่นำเสนอเนี่ยนะคะจะถูกนำไป จะมีช่องทางเรียกว่าจะเอาไปใช้ต่อยังไงมองภาพแบบนั้นนะคะนี่ก็คือเจตนารมณ์หนึ่งค่ะของหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.นะคะที่ ทำในเรื่องของการภายใต้โครงการนี้ค่ะที่เรียกว่ายกระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยชุดข้อมูลความรู้และความร่วมมือระดับประเทศนะคะที่มีเป้าประสงค์ที่จะทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มกลางในการเชื่อมโยงระหว่าง demand กับ supply นะคะเพราะมีเทคโนโลยีมีองค์ความรู้อะไรต่างๆแต่ถ้าไม่มีผู้ใช้นะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะนำไปสู่การที่เรียกว่านวัตกรรมไม่ได้นะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะนะคะนวัตกรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เลยนะคะถ้าไม่ใช่นำด้วยเทคโนโลยีอาจารย์ขาแต่ว่าคือการเปิดพื้นที่นะคะให้คนที่มีความคิดดีๆนะคะมีเป้าหมายดีๆนะคะ มาแชร์กันนะคะเพราะฉะนั้นภายใต้ collaboration ที่ร่วมกันทำร่วมกันพัฒนาร่วมกันเจริญก็ถือว่าเป็นฐานที่สำคัญของการเคลื่อนตัวไม่ว่าจะเป็นของภาคเอกชนอย่างมิตรผลหรือตัวของ หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือ PMUA นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะที่เรียกว่าร่วมสร้างสรรค์ สิ่งต่างๆที่ดีในวันนี้ร่วมกันเชื่อว่านะคะนวัตกรรมที่ ทุกท่านได้นำเสนอในวันนี้ค่ะนะคะรอ และก็มีไม่ใช่รอแล้วนะคะ มีหลายที่นะคะหลายท่านนะคะมาเห็นนายกจากละหานทรายนะคะ จดอย่างเดียวแล้วก็พยายามจะส่งสัญญาณว่า ทำไงดีเอาแหม่มจะเอาไปใช้ต่อแล้วมีอย่างนี้เป็นต้นนะคะหลายๆที่ก็เช่นเดียวกันเชื่อว่านะคะพวกเราก็จะพร้อมที่จะสนับสนุนให้เกิดการนะคะเชื่อมต่อระหว่าง demand กับ supply side ต่อไปค่ะต้องขอบคุณ
ครับผมขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.Supawatanakorn Wongthanavasu นะครับผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนทุนวิจัยและนวัตกรรมโปรแกรมวิจัย 15 หน่วยหรือว่าบพท.นะครับในลำดับถัดไปนะครับขอเชิญ